สารสกัดในพอลลิตินมีอะไรบ้างมี ingredient อะไรในนั้นช่วยบอกหน่อยได้ไหมวันนี้ครับใครที่มีข้อสงสัยหรือมีอะไรเรื่องพวกนี้ครับมันเป็นเรื่องที่ดีแหละเพราะอะไรที่เราไม่รู้จักเราก็อยากรู้ใช่ไหมครับวันนี้ผมอยากให้เราได้รู้ก่อนเลยว่าพอลลิตินนะครับ base พื้นฐานเขาเลยนะคือสารสกัดจากละอองเกสรดอกไม้จากข้าวลาย นะฮะซึ่งข้าวลายตัวนี้นะครับเป็นการปลูกข้าวลายแบบออร์แกนิกด้วยต้องบอกแบบออร์แกนิกนะเป็นฟาร์มปิดที่ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับปลูกที่ไหนที่รัฐโอไฮโอสหรัฐอเมริกาซึ่งเขามีฟาร์มของเขาเองโดยเฉพาะโดยบริษัทผู้ผลิตคือกามิเน็ก LLC นะซึ่งเป็นโรงงานเดียวที่ใช้เทคโนโลยีในการสกัดมาโดยไม่ใช้ตัวทำละลาย คืออะไรคือเวลาเราไม่ใช้ตัวทำละลายสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราได้สารสำคัญหรือสารอาหารในนั้นออกมาครับหรือว่าในเรื่องของตัวสารสกัดออกมาเนี่ยมันจะไม่มีการปนเปื้อนและตัวนี้ครับสามารถเข้าไปทำเขาเรียกทำวิจัยหรือทำเพื่อวิจัยในทางคลินิกทางวิทยาได้นะครับนี่คือเหตุผลที่เขาอยู่ยั้งยืนยงและในนั้นครับก็คือเกสรดอกไม้สกัดเพียวๆในพอลิตินนะครับโดยเฉพาะตัวพอลิตันเนี่ยคือเกสรดอกไม้สกัด 100% ไม่มีอะไรเลยครับมีแค่นั้นเลยเกสรดอกไม้สกัด 100% ครับ แต่เขาจะเขียนว่าในนั้นจะมีสารสกัดจากอะไรฮะ GBX อย่างเงี้ยฮะ สารสกัดจาก GBX นะฮะแล้วก็สารสกัดที่มันจะเป็นแยก2ส่วนคือสารสกัดที่ละลายในน้ำกับละลายในไขมัน มันจะมี T60 แล้วก็มี GBX อย่างเงี้ยตัว T60 พวกนี้มันคือจะเป็นตัวสารสกัดที่ละลายในน้ำตัวพวกตัว G หรืออะไรพวกนี้ฮะมันจะเป็นสารสกัดที่ละลายในไขมันตัวเนี้ยคือในเกสรดอกไม้เขามีสารที่ในนั้นนะครับมันหลากหลาย นะครับซึ่ง ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้เราดูนะครับใครเป็นที่มีเขาเรียกมีห้องแลบหรือว่าใครอยากไปแกะคือสามารถไปถอดสารสกัดในเนี้ยว่ามันมีสารอะไรบ้างเนี่ยในห้องแลบได้นะก็ประมาณ 20,000 ตอนนี้น่าจะ 18,000 ถึง 20,000 คือผมเองก็เป็นเหมือนพวกเราทุกคนแหละนะเพราะผมเองก็แบบไม่ได้แบบเป็นผู้นำเข้ามาตั้งแต่แรกอะไรมาว่าไหมแต่พอดีเกิดจากญาติที่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วเราได้มีโอกาสไปช่วยเหลือเขาแล้วก็ได้ข้อมูลจากเพื่อนมาแล้วก็เอาตรงนี้ครับมาดูแลนะครับมาใช้ในการฟื้นฟูญาตินั่นเองแล้วก็เขาก็มีชีวิตรอดจากมะเร็งร้ายจนถึงทุกวันนี้ฮะก็ยังไม่ตาย นะก็เป็นประโยชน์ก็คือหัวใจสำคัญก็คือเวลาผมตอนนั้นนะผมก็ไม่เชื่อพวกเราใช่ไหมสิ่งที่ผมเอาไปทำก็คืออะไรไหมไอ้นี่มันมีสเตียรอยด์หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยคือคิดไปเยอะอะมีสารอะไรที่มันอะไรหรือเปล่านะทำไมคนกินแล้วมันดีเร็วเวอร์วังเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับก็เลยเอาไปส่งห้องแลบทดสอบครับ สิ่งที่ได้สกัดออกมาไม่มีสเตียรอยด์ครับแน่นอนครับนะแล้วก็ในนั้นมีสารอาหารมากกว่า300ชนิดนะฮะ นะถ้าเราเห็นก็จะขึ้นให้แต่มันเป็นใบที่นานแล้วนะนานมากแล้วหลายปีมากแล้ว 7-8 ปีได้แล้วมั้งนะฮะใบนี้นะครับก็ตั้งแต่ชื่อเขายังไม่เปลี่ยนนะชื่อยังเป็นเซอร์นิตินอยู่ นะครับก็ไปแกะออกมาเนี่ยพวกเราก็สามารถดูได้จากตรงนี้เห็นไหมครับมันมีเยอะมากจริงนะถึง2แผ่นเลยคือมีเกือบ300ชนิดจริงๆอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ มันเป็นสารที่มันหลากหลายข้อดีคือพวกนี้เวลาร่างกายเอาไปเขาจะดึงไปใช้ในแต่ละตัวเขาดึงไปเอง เขาอยากได้ตรงนั้นเขาดึงตรงนั้นดึงไปแล้วก็เอาไปใช้ในการฟื้นฟูร่างกายเนี่ยแหละครับใครอยากรู้อะไรคือ ingredient มีคือเกสรดอกไม้สกัด 100% นะครับในตัวอื่นก็จะเพิ่มพวกวิตามินซี E zinc ต่างๆอะไรเข้ามาเพื่อให้เหมาะกับการดูแลระบบต่างๆหรือรวมทั้งบางโปรตีนบางกระปุกไม่ได้มีเกสรดอกไม้นะก็จะเป็นอย่างเช่นตัว wheatgrass ก็เป็นสารสกัดจากข้าวสาลีอ่อน 100% ตัวโพลิทักก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็น โปรไบโอติกนะครับสายพันธุ์ SF68 เป็นโปรไบโอติกโดยตรงเลยไม่มีอย่างอื่นปนเลยนี่อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นพวกนี้เลยโดยเฉพาะเลยก็เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราเองนั้นสามารถอะไรฮะสามารถทานได้ก็น่าจะเคลียร์นะคือใครดูคลิปนี้แหละใครสงสัยเรื่องสารสกัดหรือ ingredient อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่ยานะก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ยานะเวลาเรานึกถึงอะไรที่เป็นเม็ดเราจะนึกถึงยาจริงไหมนะครับมันก็อย่างนั้นแหละมันก็คงคิดเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ข้อดีคือมันเป็นสารเชิงซ้อนอ่ะมันมีสารที่ไม่ใช่โมเลกุลเดี่ยวที่ไม่ได้หยิบเอาวิตามินซีมาวิตามินดีมาเอาวิตามินอีมาแล้วมารวมๆกันให้เรากินประมาณพวกนี้ก็ยังเป็นโมเลกุลเดี่ยวอยู่ดีอ่ะ มันไม่ได้เป็นโมเลกุลคู่ที่เป็นธรรมชาติรู้ป่ะไหมอะไรแต่ข้อดีคือในพวกโปรตีนเวลาพอมันเป็นธรรมชาติที่เหมือนถ้ากินส้มเรากินส้มทั้งผลได้ประโยชน์กว่าแพทย์เขาก็บอกแบบนั้นจริงไม่จริงครับนะดีกว่าจะกินวิตามินซีที่เป็นแบบซีล้วนๆอะไรเงี้ยเพราะอะไรเวลากินส้มทั้งผลยังได้สารอาหารอื่นๆเข้าไปด้วยไม่นอกจากวิตามินซีเห็นไหมครับมันก็ได้ประโยชน์เยอะมากขึ้นเช่นกันครับตัวพอลิตินมันคือเกสรดอกไม้ที่สกัดออกมานะล้วนๆโดยไม่ได้มีการแปลงสภาพใดๆนะครับทำให้ในนั้นได้สารอาหารที่มันถูกย่อส่วนลงมาแต่มีสารอัดแน่นด้วยสารที่มันหลากหลายเยอะมากๆเวลากินเข้าไปร่างกายเราก็จะแข็งแรงขึ้นนะฮะชัดเจนเอาไปใช้ได้ร่างกายเกิดการซ่อมแซมเกิดการต้านการอักเสบเกิดการฟื้นฟูต่างๆมันก็เห็นผลได้ค่อนข้างจะเร็วมากๆแน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นระดับ micronutrient micronutrient คือการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เลยนะครับพอกินเข้าไปเนี่ยมันก็สามารถเริ่มดูดซึมเอาไปใช้ได้ในแต่ละกระบวนการระบบต่างๆของร่างกายที่เขาผ่านเข้าไปเห็นอะไรไหมครับก็น่าจะเคลียร์นะในเรื่องของสารสกัดมันมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ให้ไปดูแล้วชัดเจนนะครับก็ใครอยากจะได้ข้อมูลหรือการใช้สารอาหารจากพอลิตินเนี่ยปรึกษากันนะครับซึ่งแน่นอนเราคงไปค้นหาเจอแหละโอ้โหคนเป็นโรคนู้นโรคนี้โรคนั้นทำไมมันหายได้เยอะจังเลยนะแต่ต้องการผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์จริงผมอยู่เนี่ยก็8 7 8 9 ปีแล้ว ยาวนานมากนะครับ ยาวนานมากแล้วก็เราใช้จริงกับคนในครอบครัว แล้วก็ใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ดูแลเคสมาเยอะแยะมากมาย แล้วค่อนข้างจะประสบความสำเร็จได้ดีนะครับและอย่างน้อยดีแน่ๆครับ แล้วก็เราสามารถเลือกทานได้นะครับ เลือกทานตามกำลังในกระเป๋า เพราะว่าแน่นอนแหละสารอาหารหนึ่งตัวก็ของดีอ่ะเหมือนแน่นอนเราไป เขาเรียกว่าเราไปโรงพยาบาลเนาะมันก็มีตัวแบบยาธรรมดาเกรดธรรมดากับยานอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวนำเข้ามานะครับ ซึ่งมีกระบวนการผลิตที่เขามีความเฉพาะเจาะจงในด้านศาสตร์ของเขาตรงนี้ออกมา ก็มีประโยชน์อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็เราเลือกได้ราคาย่อมคุณภาพไปตามราคาแน่นอนครับ ใครเคยใช้ของถูกก็รู้ว่าก็ตามสภาพนะครับ ตามสภาพ แต่วันนี้ชีวิตของเราอ่ะ ถ้าเราเลือกได้เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกายหรือเปล่า ถ้าเราเลือกสิ่งที่ดีนะครับ ก็ตรงนี้อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์เราได้ ก็มาพูดคุยปรึกษากันนะครับ ก็ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนี้เบอร์โทรก็แปะไว้ให้แล้วนะครับยังไงก็มาพูดคุยกันนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วผมเชื่อว่าในทุกปัญหาที่เราเจอมันผ่านได้ นะครับ ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนนะก็สู้ไปด้วยกันนะครับ สู้ไปด้วยกัน เชื่อไม่ใครอยากให้เกิดพวกโรคร้ายโรค NCD โรคมะเร็งโรคร้ายอะไรต่างๆที่ตามมาเยอะแยะมากมายพวกนี้เนาะอย่างน้อยให้เขากลับมาใช้ชีวิตได้ระดับหนึ่ง แค่นั้นนะครับผมว่าก็ดีใจแล้วนะ อยู่กับเราได้อีกสักระยะหนึ่งหรือว่าอยู่เราได้นานที่สุดเท่าที่เขาจะนานได้ ก็คงเป็นอะไรที่ดีใจสำหรับทุกคนแล้วจริงไม่จริงนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกด subscribe และกดถูกใจช่องนี้ไว้ด้วย จะได้ติดตามกันไป Update คลิปใหม่ๆ ให้กันจะได้ไม่พลาด แล้วก็ยกเคสต่างๆ ใหม่ ๆ ที่เจอเข้ามานะครับ ที่ประสบความสำเร็จหรือได้ปรึกษาเข้ามาได้ตอบคำถามกันไปนะแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับทุกคน